ผักและผลไม้ได้เอาเปิดปิดเปิดปิดทำเสียงให้ดังขอบแปะเปิดปิดเปิดปิดทำเสียง และลงบนตักเอามือวางบนตักค่ะเก่งมากๆเลยเยี่ยมมากทีนี้เรามาดูของจริงกันบ้างเมื่อกี้เราดูบัตรทำแล้วใช่ไหมคะทีนี้ก็จะเป็นของจริงที่เด็กๆนำมาจากบ้านอ่ะเมื่อกี้เด็กๆเห็นแล้วอะไรนะคะ อะไรคะเด็กๆเก่งมากตบมือให้น้องยิ้มหน่อยค่ะอันนี้ก็คือผักโหระพาต่อไปอะไรคะ แตงกวาน้องอะไรมาคะน้องบัวมาเก่งมากเลยค่ะต่อไปอันนี้ของใครเอามาคะนี่ใครเอามาคะ น้องอะไรนะติ๊กตอกติ๊กตอกน้องอะไรคะน้องซีเอามาเดี๋ยวคุณแม่เตรียมมาให้น่ารักมากเลยก็คือหอมหัวใหญ่นะคะนี่เป็นหอมหัวใหญ่ที่เด็กเอามาอ่ะต่อไปอันนี้อะไรคะ ผักอะไรคะ ผักชีเก่งมากๆเลยนี่ก็ผักชีนะคะอันนี้เป็นผักอ่าเป็นผัก อ่ะทีนี้มาดูฝั่งนี้บ้างฝั่งนี้อันนี้เขาเรียกว่า
บรอกโคลี
บรอกโคลีเก่งมากเลยเขาเรียกว่า
บรอก
กะหล่ำดอกนะคะกะหล่ำดอกจะมีดอกดอกสีขาวด้านในด้านนอกนี่เขาไปทำอะไรกินคะเด็ก เอาผัดค่ะเก่งมากเลยบางบ้านก็ต้องปลูกเลยนี่อะไรคะ
บัว
บัวนะคะอันนี้ทำอะไรคะ เอาไปตำเอาไปตำเหมือนมะละกอตำแล้วก็ผัดได้ด้วยอันนี้อะไรคะเขียวๆยาวๆอะไรคะบวบเก่งมากเลยตรงนี้แสดงว่าบ้านนี้เคยปลูกอันนี้เรียกว่าบวบนะคะเอาไปผัดได้เหมือนเด็กที่กินเมนูอาหารที่โรงเรียนที่โรงเรียนนะคะเขาก็จะผัดบวบใส่ไข่นะคะอันนี้อ่าเด็กๆตัวนี้อันนี้อะไรคะ อันนี้เรียกว่าผักกาดดองอันนี้เห็นไหมคะมันเป็นดอกสีเหลืองเอาไปลวกหรือว่าต้มที่กินได้นะคะเด็กๆอ่า อันนี้ทุกคนต้องเคยเห็นเลยนี่อะไรคะอ่าเห็ดมันก็เป็นผักชนิดหนึ่งนะคะเด็กๆเนี่ยนะคะต่อไป อ่าเด็กๆดูเด็กๆดูอันนี้อะไรคะอันนี้ดอกแครเอาไปทำอะไรคะเอาไป
กิน
ต้มน้ำพริกได้ อ่าเดี๋ยวนี้ดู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 อันสุดท้ายสุดท้ายมีสามอันเลยด้วยกันเมนูอันนี้อันแรกใบเขียวๆหอมๆนี่คืออะไรคะ มะกรูดเก่งมากคุณให้แตงโมหน่อยค่ะเยี่ยมเลยว่าแตงโมเคยกินอันนี้อะไรคะนี่หอมๆนี่ตะไคร้ตรงให้น้องกินค่ะน้องกินเก่งอีกแล้วอันนี้อันนี้อะไรคะ อันนี้อะไรคะ อะไรคะนี่อะไร อะไรคะ อะไรคะ ข่าเก่งมากนี่คือข่านี่สามอันนี้เอาไปรวมกันเป็นหนึ่งเมนูไหนใครเคยกิน เก่งมากตบมือให้น้องโมหน่อยค่ะเยี่ยมมากเลยอันนี้เด็กนั่งให้เรียบร้อยเอามือวางบนตักช่างน่ารักน่ารักจริงๆเอามือวางบนไหล่ช่างไฉไลไฉไลจริงๆเด็กๆเอามือวางที่ตักตัวเองในขณะที่เด็กๆนั่งให้เรียบร้อยนะคะคุณครูตาก็จะเอาให้เด็กๆจับผลไม้ที่เด็กๆชอบสวัสดีค่ะ นะคะคุณครูตาให้เด็กๆจับเองเลยค่ะให้เขาเลือกเองเลยเด็กๆจับได้แล้วชูขึ้นคนไหนจับได้แล้วชูขึ้นมา อ่าชูขึ้นมานะคะเดี๋ยวคุณเมย์จะบอกว่าเล่นเกมอะไร
แต่ว่าไม่แข่ง
อ่าเด็กชูขึ้นค่ะชูขึ้นชูขึ้นไว้ใครจับได้อะไรชูขึ้นไปก่อนนะคะ อ่าจับไว้จับไว้ใครได้อะไรแล้วจับไว้แล้วชู อ่าเด็กๆชูขึ้นค่ะเด็กๆ ชูสัญลักษณ์ที่เด็กจับสลับได้ชูขึ้นแอปเปิ้ลแอปเปิ้ลก็ได้แอปเปิ้ลยืนใครได้แอปเปิ้ลยืนอ่ะนั่งตรงนี้ค่ะ อ่ะที่เหลืออะไรคะแครอทอ่ะไปหานโมตรงนี้เลยค่ะตรงนี้อ่ะนั่งตรงนี้เลยนั่งลงค่ะนั่งลง
น้ำหัวใจแค่เหรอ
อ่ะเดี๋ยวเด็กๆวางสัญลักษณ์ที่เด็กๆอ่ะวาง